สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องราคาทองคำที่กำลังร้อนแรงอย่างมาก และคำถามยอดฮิตที่ว่า ทองจะไปถึง 100,000 บาทไหมภายในสิ้นปีนี้ พร้อมกับไขข้อข้องใจว่าทำไมทองถึงขึ้นแรงขนาดนี้ ผมจะเล่าให้ฟังแบบกระชับแต่ครบถ้วน ลองนึกภาพตลาดทองคำตอนนี้ดูนะครับ ราคาทองคำทั่วโลกกำลังพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลให้ราคาทองคำในบ้านเราต้องปรับตัวขึ้นตามอย่างน่าตกใจ หลายคนอาจจะยังจำได้ว่า ทองบาทละ 2-3 หมื่นบาทก็ถือว่าสูงแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงโอกาสที่มันจะไปแตะ 100,000 บาท ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะเหลือเชื่อ แต่ปัจจัยหลายอย่างกำลังหนุนให้มันเป็นไปได้ ทำไมทองถึงขึ้นแรงขนาดนี้ การที่ทองคำปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ได้มาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพายุหมุนแห่งปัจจัยบวกหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันครับ ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitical tension เมื่อโลกไม่สงบ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ผู้คนจะวิ่งหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และจับต้องได้อย่างทองคำเสมอครับ ปัจจุบัน สงครามในยุโรปตะวันออกยังคงยืดเยื้อ ความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยังคงเป็นความเสี่ยง และสงครามการค้ากับเทคโนโลยีระหว่างมหาอำนาจก็ยังดำเนินอยู่ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนสร้างความไม่แน่นอนให้กับเศรษฐกิจโลก ทำให้นักลงทุนมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven อย่างทองคำเพื่อหลีกหนีความเสี่ยง ธนาคารกลางทั่วโลกแห่ซื้อทองคำ นี่คือปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนเกมครับ ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อย แต่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ทั่วโลกกำลังไล่ซื้อทองคำเข้าคลังอย่างไม่เคยมีมาก่อน สาเหตุหลักมาจากการที่หลายประเทศต้องการลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ De-dollarization หลังจากเห็นบทเรียนจากการที่สหรัฐใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินกับบางประเทศ ทำให้ธนาคารกลางต่างๆ มองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าของ ไม่สามารถถูกอายัดได้ง่าย และเป็นที่ยอมรับทั่วโลก แรงซื้อจากธนาคารกลางเป็นการซื้อที่มหาศาลและต่อเนื่อง ทำให้ราคาทองคำมีฐานราคาที่แข็งแกร่ง และปรับตัวลงได้ยาก นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ The Fed และทิศทางดอกเบี้ย หลังจากที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างหนักเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ ตอนนี้สัญญาณเศรษฐกิจชะลอตัวในสหรัฐเริ่มชัดเจนขึ้น ทำให้เฟดต้องเปลี่ยนมาลดดอกเบี้ย และล่าสุดในเดือนกันยายน 2568 เฟดก็ได้ปรับลดดอกเบี้ยไปแล้ว ซึ่งแนวโน้มการลดดอกเบี้ยนี้เป็นผลดีต่อทองคำสองด้านคือ ลดต้นทุนค่าเสียโอกาส ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ให้ดอกเบี้ย เมื่อดอกเบี้ยเงินฝากหรือพันธบัตรลดลง การถือทองคำจึงน่าสนใจมากขึ้น ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่า โดยทั่วไปเมื่อเฟดลดดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลง ซึ่งทำให้ทองคำที่มีราคาเป็นดอลลาร์ดูถูกลงสำหรับผู้ซื้อที่ถือสกุลเงินอื่น ส่งผลให้ความต้องการทองคำเพิ่มขึ้น ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อและเศรษฐกิจถดถอย แม้เงินเฟ้อจะเริ่มชะลอตัว แต่ก็ยังสูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลาง ประกอบกับต้นทุนพลังงานที่ผันผวน และความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อยังไม่จางหายไป ทองคำจึงยังคงเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ inflation hedge ที่ดี นอกจากนี้ ความกลัวว่าเศรษฐกิจโลกจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย recession ก็เป็นอีกปัจจัยที่ผลักดันให้นักลงทุนหันมาถือครองทองคำเพื่อความปลอดภัย ทองคำจะไปถึง 100,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ไหม มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับ เป็นไปได้แต่ต้องอาศัยเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ การที่ราคาทองคำในประเทศไทยจะไปถึง 100,000 บาทได้นั้น ต้องเกิดจากส่วนผสมของ 2 ตัวแปรหลักคือ ราคาทองคำในตลาดโลก Gold Spot Price ที่ซื้อขายเป็นดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ อัตราแลกเปลี่ยน USD THB หรือค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สถานการณ์ที่ทองคำจะไปถึง 100,000 บาท หากต้องการเห็นทองบาทละ 100,000 บาทภายในสิ้นปี 2568 ราคาทองคำโลกจะต้องพุ่งทะลุไปถึงระดับ 4,500 ถึง 5,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ควบคู่ไปกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงอย่างมาก ไปอยู่ในระดับ 38 ถึง 40 บาทต่อดอลลาร์ การจะเกิดเหตุการณ์ที่ราคาทองโลกสูงขนาดนั้น และเงินบาทอ่อนค่าได้ถึงระดับนั้น ต้องมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน Black Swan Event หรือวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่รุนแรงกว่าปัจจุบันมาก เช่น ความขัดแย้งระดับโลกที่บานปลายอย่างหนัก วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในประเทศมหาอำนาจ หรือการที่เงินดอลลาร์สูญเสียความเชื่อมั่นอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากจะคาดการณ์แต่ก็เป็นไปได้ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากกว่า นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าทิศทางหลักของราคาทองคำยังคงเป็นขาขึ้น แต่ราคาทองโลกอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 3,800 ถึง 4,400 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในขณะที่ค่าเงินบาทอาจจะทรงตัวหรือแข็งค่าเล็กน้อย ในกรอบ 31 ถึง 33 บาทต่อดอลลาร์ ถ้าเป็นเช่นนี้ ราคาทองคำในประเทศไทยก็อาจจะไปอยู่ในกรอบ 70,000 ถึง 85,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าสูงมากแล้ว สรุปโอกาสที่จะเห็นทองคำ 100,000 บาทภายในสิ้นปีนี้ จึงมีความเป็นไปได้ แต่ต้องอาศัยปัจจัยที่รุนแรงและสุดโต่งจริง ๆ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แน่นอนคือ ทิศทางหลักของทองคำยังคงเป็นขาขึ้นครับสำหรับนักลงทุน ทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่เป็นกรมธรรม์ประกันความมั่งคั่ง ที่ช่วยกระจายความเสี่ยงและรักษามูลค่าในระยะยาว หากคุณสนใจลงทุนในทองคำควรเน้นการทยอยสะสม Dollar Cost Averaging แทนการไล่ราคาเพื่อเฉลี่ยต้นทุนและลดความเสี่ยง และเลือกลงทุนในรูปแบบที่เหมาะสมกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง กองทุนรวมทองคำหรือการออมทองครับ ในโลกที่เงินกระดาษสามารถพิมพ์เพิ่มได้ แต่ทองคำมีจำกัด บทบาทของมันในฐานะสินทรัพย์แห่งความมั่นคงสุดท้าย จะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ